สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเตชิตนาคะปฏิยุทธ์นะ
ชื่อเล่น
วันนี้ ผมจะมาท่องคำขวัญของ วันเด็ก รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาท่องคำขวัญของสุราษฎร์ธานี เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อย หอยใหญ่ไข่แดงแหลงธรรมะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเพชรนีเพชรทอง ชื่อเล่นชื่อน้องนาเนีย ชาวสวนปลูกยาง ต้นห่างพอดี ปาล์มน้ำมันดี อยู่ที่ภาคใต้
โอเค เอา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญากรสวัสดิ์ชื่อเล่นชื่อน้องเบล เด็กเอ๋ยเด็กดี ต้องมีวินัย ระเบียบมีไว้ ให้ปฏิบัติ สิ่งของวางจัด ทุกอย่างสวยงาม หนูอย่ามองข้ามกฎของห้องเรียน สวัสดีค่ะ
นกเอี้ยงมาเลี้ยงควายเฒ่า ควายกินข้าว นกเอี้ยงหัวโต สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อหญิงชวันพัฒน์ชุมพล ชาวสวนปลูกปาล์มต้นหางพอดี ปาล์มน้ำมันดีอยู่ที่ภาคใต้ ชาวสวนปลูกยาง ต้นหางพอดี ปาล์มน้ำมันดีอยู่ที่ภาคใต้ขอบคุณค่ะ